ทำไม มันเป็นไร
นี่เลยในคลิป มันขึ้นมาก่อกวนประสาทอะ ขึ้นมาตั้งใจมาก่อกวนให้เห็นอะ น่าจะปิดรั้ว แต่ฮุนเซนมันบอกว่าถ้าปิดรั้วมันจะเกิดสงคราม ไทยจะเหมือนกาซา ไอ้มาเน็ตก็ว่าถ้าเกิดสงครามแน่ ใช้ความรุนแรงแน่ ถ้ากั้นรั้ว พอดีมีใครบางคนที่มีเข้าไปมีอำนาจในนั้นหน่อยนึง บอกว่ากั้นรั้วไม่ได้ ถ้ากั้นรั้วเดี๋ยวเกิดสงคราม เข้าทางมาเน็ตเลย มาเน็ตบอกว่าถ้ากั้นรั้วเมื่อไหร่เกิดสงครามแน่ แล้วทำไมต้องกลัวด้วย มันพูดเองนะ ถ้ากั้นรั้วเกิดสงครามแน่ เพราะว่าถ้ากั้นรั้ว ป้องกันความวุ่นวาย ของเราไม่ได้บอกว่าจะทำสงครามนะ กั้นรั้วเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดความวุ่นวาย แต่ทางนู้นบอกว่าถ้ากั้นรั้วจะเกิดสงครามแน่ ไทยจะเหมือนฉนวนกาซา มีคนชื่อโรมอะ บอกว่าถ้ากั้นรั้วเดี๋ยวจะเกิดสงคราม ก็เป็นจังหวะพอดี ทำไมถึงไม่ทำล่ะ กั้นรั้วเพื่อประเทศชาติ ไม่ให้ใครมาดูถูกเหยียดหยาม มีอาวุธล้ำสมัย บ้านเมืองเจริญ เอามาขู่ใครอ่ะ มีไว้เพื่ออะไร คนมีอาวุธยุทโธปกรณ์เจริญ กองทัพติดระดับต้นๆของโลก แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ราชสีห์กับหนู ราชสีห์กราบหนู มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ บอกว่าถ้ากั้นรั้วเมื่อไหร่ มาเน็ตมันบอกว่า ถ้ากั้นรั้วเมื่อไหร่เกิดสงครามแน่ ความรุนแรงแน่ แล้วเราไม่กั้นรั้วกลัวเกิดสงคราม มันขัดแย้งกันน่าดูเลยนะเนี่ย บรรพบุรุษเราเสียเลือดเนื้อ จนถึงปัจจุบันน่ะ เป็นร้อยๆปีอะ สงครามโลกก็ยังหนีรอดมาได้เลย แล้วมาตกยุคนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย รัฐบาลชุดนี้มาทีไรนะ บ้านเมืองเราอ่อนแอทุกที และเหตุผลแล้วทำไมว่าเขมรมันถึงเข้ามาได้ ย้อนฟังข่าวด้วยไหม นายกหญิงคนแรกอ่ะ นั่นแหละปล่อยเข้ามา ได้ข่าวบอกว่ายิ่งลักษณ์เข้าไปเจรจาคุยกับฮุนเซน เข้ามาร่วมมือกัน เปิดด่าน เอารั้วออก เพื่อสัมพันธไมตรี เหมือนกับว่า ถ้าเปรียบง่ายๆว่า ประเทศเราเนี่ย บ้านเราอะ เป็นบ้านที่หลังใหญ่สวยงาม ลือลั่นไปทั่วโลก น่าเที่ยว เข้ามาชม แต่เพื่อนบ้าน บ้านมุงจาก เสาไม้ ใช้ถ่านหุงข้าว ทางเดินเป็นลูกรัง แต่สามารถเข้ามาเยี่ยว เข้ามาขี้ เข้ามาท้าทาย ในบ้านหลังสวยๆ บ้านหลังงามๆ เหมือนกับบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศไทยอ่ะ เข้ามาชี้หน้า เข้ามาเหยียดหยาม เข้ามาทำอะไรเลย ตามอำเภอใจที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ไม่ใช่อายคนเดียวด้วยนะ ประชาชนทั้งประเทศไทยเนี่ย ที่อยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตเนี่ย เขาก็อายเหมือนกันนะ ที่ปล่อยให้บ้านไม้มุงหลังคา ใช้ถ่านทำกับข้าว เข้ามาทำตามอำเภอใจที่มันจะทำอ่ะ ไทยนี้รักสงบ เรานี่สงบจริงๆนะ เราไม่อยากจะวุ่นวายกันเนี่ยทำมาหากินกันไปเนี่ย แล้วปล่อยให้เขมรเข้ามาทำงาน คนต่างด้าวเข้ามาทำงานเนี่ย ทั้งๆที่คนไทยก็ไม่เคยไปก่อกวน ไม่เคยไปท้ารบ ท้าตี ท้าต่อย กับคนต่างด้าวที่เข้ามาใช้แรงงานเลยนะ ก็อย่างผมเนี่ย คนลาวเอ่ย พม่าเอ่ย เขมรเอ่ย มากรีดยาง เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ต่างคนต่างอยู่ เห็นอกเห็นใจกัน ต่างคนพลัดบ้านพลัดเมืองพลัดถิ่นมาทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ประเทศของมันเนี่ย คิดดูสิว่าประเทศไทยเรานะ อยู่อย่างสงบ มีแต่มิตร ทั่วโลกยอมรับ ใครๆเขาก็อยากมาเที่ยว ไม่เคยมีศัตรู ไม่เคยมีอันธพาล ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับประเทศไหน แต่แม่งมีอยู่ประเทศเดียวนี่แหละ ประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ประเทศหรอกซ่องโจร ขแมร์ กัมพูชา มันเป็นซ่องโจร ที่แยกตัวออกไป ลูกหลานพญาละแวก นี่ไงถึงพระนเรศวรถึงเกลียดนักเกลียดหนา เพราะเป็นอย่างนี้ไง เฉพาะเขมร ที่อันธพาลนะเขมรที่ดีก็ไม่ว่ากัน เพราะคนไทย เป็นกลางเสมอ ใจดีเสมอเมตตาเสมอ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอ เพราะศาสนาพุทธเราสอนว่าให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เหมือนพระเกจิดังๆของไทยที่ได้สั่งสอนที่ได้เทศสอนเรา แล้วทำไมเขมรน่ะ มันจะเอาชนะประเทศไทยทำไมขอถามพวกมึงหน่อย เขาพระวิหารที่มึงได้ไป ได้ไป เพราะมันมีคนที่มีอำนาจขายชาติขายแผ่นดินให้มึงไป มึงถึงได้ ต่อไปนี้ ก็บอกแล้วไงว่า จะไม่เสีย แผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ย มึงคิดดูนะเขมรนะ ถ้าประเทศเจริญอย่างพวกกูอะอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่างเศรษฐกิจเงินเนี่ย ไอ้แค่กูหาเช้ากินค่ำเนี่ย กูเลยยังรวยกว่าพวกมึงเลย กูไม่ต้องทำงานสักเดือนนึงหรือปีนึงกูไม่ต้องทำงานกูก็อยู่ได้ ดูความแตกต่างของประชาชนเขมรกับประชาชนไทย แล้วมึงคิดหรือว่า เกิดปัญหากันครั้งนี้ ครั้งต่อไป มันจะเชื่อใจสนิทใจพวกมึงได้ยังไง มึงจะเป็นศัตรูกับประเทศไทยตลอดไป ให้มัน เป็นศัตรูจริงๆไปเลย มึงก็หืออือแต่เพราะรัฐบาลชุดนี้แหละ มึงหารู้ไหมว่ารัฐบาลต่อๆไปมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ประชาชนน่ะเขารู้เขาจำเขาเจ็บ รัฐบาลพรรคนี้ชุดนี้นะ กูจะบอกเพื่อนบอกลูกบอกหลานเลยกูจะไม่เลือก ถึงกูไม่เลือกหรือว่าจะมีคนอื่นเลือกก็ให้มันเลือกไป ไอ้เลือกพรรค แต่กูจะเลือกพรรคที่ไม่ขายชาติ ดูที่ไอ้พวกเขมรไอ้พวกทรงเอกวนตีนอะไรนะไอ้หน้าลิสีดวงนะมันขึ้นมานะมันก่อกวนไหมล่ะ เอาวัยรุ่นไทยขึ้นไปอ่ะก่อกวนบ้างไหม เคยไปก่อกวนพวกมึงบ้างไหม และอีกคนหนึ่งว่า มันบอกว่ามีบุญคุณตรงไหน ประเทศไทยมีบุญคุณกับมันตรงไหน มันบอกว่าเข้ามาบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อใบพาสปอร์ตก็ต้องทำ ถามหน่อยดิ ถ้ามึงไม่ทำแล้วมึงไม่ทำก็ได้ มึงไม่เช่าก็ได้ ข้าวมึงไม่ต้องซื้อก็ได้ใบพาสปอร์ตมึงไม่ต้องทำก็ได้ แล้วมึงจะได้อยู่ไหม กูขอถามหน่อยสิ บุญคุณของประเทศไทยคือว่า หมายถึงว่า ให้มึงเข้ามาเหยียบแผ่นดินเนี่ยนั่นแหละคือบุญคุณ กูเป็นคนไทยเนี่ยข้าวกูก็ต้องซื้อบ้านกูก็ต้องเช่า บัตรประชาชนกูก็ต้องทำใบขับขี่ซื้อรถยนต์ข้าวของอะไรกูต้องเสียภาษีทั้งทุนทั้งที่ดิน พวกมึงมีเข้ามาเช่าบ้านซื้อข้าวแบบทำใบพาสปอร์ตทำงานเก็บเงินส่งเงินกลับบ้าน ประเทศอื่นจะให้มึงอยู่ไหมประเทศอื่นจะให้มึงมาอือมาหือแล้วมาอัดคลิปด่าประเทศไทยหรือคนไทยอย่างนี้ไหม มึงลองไปประเทศอื่นดูสิ อย่างมึงก็ไม่ได้มาเหยียบหรอกมึงไม่ได้มาอือมาหือแบบนี้หรอก นี่เพราะมึงอือมึงหือมึงทำนู่นนี่นั่นได้ก็เพราะรัฐบาลกูมันเป็นอย่างนี้เอง ให้ตระกูลนามสกุลนี้ออกไปก่อนเถอะ ประเทศไทยอ่ะรับรอง พอดีตระกูลนี้นามสกุลนี้มันอยู่เฉยๆหรอก นามสกุลนี้ตระกูลนี้ มาทีไรอ่ะวุ่นวายทุกที นี่ ก๋วยเตี๋ยวกูถ้วยละ50 บาท แต่ไอ้สมครกไอ้โสโครก กาแฟห่อหนึ่ง เงิน80 บาท ชีวิตมึงเท่ากับหม้อก็ไอ้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวกูเองเนี่ย ทหารไทยกูอ่ะวีรบุรุษกูอ่ะเหยียบระเบิดอ่ะได้เงินเป็นล้าน ได้เลื่อนขั้น เงินบำนาญอีก กูก็ถึงบอกไง ชีวิตเขมร ตุยไป10 คน ยังไม่มีค่าเท่ากับแผลทหารไทยถลอกนิดนึง กูไม่ใช่ดูถูกพวกมึงหรอก มันเป็นเรื่องจริง พวกมึงเข้ามาหาเรื่องพวกกูก่อน ทุกอย่างพวกมึงหาเรื่องก่อนทั้งนั้น มึงกล้าสาบานกับกูไหม ให้จุดธูปสาบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก เรื่องนี้ใครเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นก่อน ถ้าประเทศกูสร้างปัญหาให้พวกมึงก่อน ขอให้กูชิบหายไม่อันเป็นไป มึงกล้าสาบานไหม ว่ามึงไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่เริ่มต้นหาเรื่องคนไทยก่อน มึงอย่าด้านสิ มึงเข้ามาเหยียบบ้านเขา มาทำตัวนักเลง มาทำนิสัยต่ำๆ มาทำนิสัยที่ไม่น่าจะทำ ด้านกว่านี้มีอีกไหมวะ ศัตรูของประเทศไทยไม่มีนะ มีมึงซ่องโจรเขมร ซ่องโจรเดียวนี่แหละ ถ้าซ่องโจรเขมรหรือกัมพูชา ไม่อยู่ในแผนที่โลกนะ ประเทศไทยสงบสุขแน่นอน 1,000,000%ก็เพราะมีพวกมึงนี่ไง ผนวกกับคนขายชาติไง พวกมึงถึงได้ใจอย่างเงี้ย เวรกรรมมีจริง ในหลวงทุกๆพระองค์ท่านกอบกู้เอกราช กว่าจะเป็นไทยเท่าทุกวันเนี้ย ท่านยังไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะท่านพระองค์ท่านเคยเอาเลือดพญาละแวกมาล้างเท้า เพราะความชั่วความอัปรีย์ของพวกมึง ไอ้เนรคุณ มันสุดที่จะบรรยาย คนไทยเนี่ย ดีที่สุดแล้ว ถ้ามึงคบกับคนไทยไม่ได้ มึงอยู่ประเทศไทยไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นเลย มีประเทศไทยนี่แหละ ที่ยอมให้พวกมึงอยู่ได้อะ ทั่วโลกมึงลองไปวิเคราะห์ที่ว่า คนต่างด้าวเขมรเนี่ยอยู่ประเทศอะไร อาศัยอยู่ในประเทศนั้นประเทศไหนมากที่สุด ประเทศไทยอันดับหนึ่งพวกมึงมาอยู่เป็นล้านๆคนน่ะ ขอระบายนิดนึง มึงยังมีศักดิ์ศรีของคำว่าเป็นคนอีกอยู่เหรอ กินบ้านเขาอยู่บ้านเขาหาเรื่องเขา มาขอก็ขอทาน โกหกตอแหลปิ้นป้อนไปเรื่อย นี่มึงซื่อสัตย์ไม่เคยหาเรื่อง แล้วก็ดีที่สุด กูให้มึงดูว่าอะไร นี่ ซื่อสัตย์ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร มามี่ มามี่ ร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงก่อน ร้องเพลงให้เขมรฟังหน่อย โธ่สัตว์ ไอ้โสโครกชีวิตมึงเท่ากับก๋วยเตี๋ยวกูถ้วยนึงเหรอ <laughs> เอาขอทานไปเป็นวีรสตรี รูตูดกูนี่ <laughs> อะไรนะ ไอโอบิก้าอะไรอะ ที่มาชี้หน้าด่าทหารไทยเหรอมึงโดนแล้วไหมล่ะ116อะ คนไทยดีๆน่าจะหาย พอร้ายร้ายยิ่งกว่าเสือนะ จะบอกให้ ไอ้พวกทรงผมที่ตวัด เขาเรียกว่าทรงเอนะ เขาเรียกว่า ทรงส้นตีนคนไทยกวาดลาน ทรงผมมึงอะ ทรงผมส้นตีนอะ หน้ายาวๆเหมือนหน้าลิสีดวง ไอ้สัตว์ โคตรเง่าเราตระกูลมึงมาขอทานประเทศกูอะมึงไม่อายเหรอ แหม มีอยู่คลิปหนึ่งมันบอกว่า หนุ่มไทยอ่ะชักไปก่อน เพราะกูได้ฟันสาวสวยที่สุดในเขมร <laughs> กูเห็นหน้าผู้หญิงที่ว่ามึงว่าสวยที่สุดในเขมรเหรอ มึงสู้หมาที่บ้านกูได้บอกว่า นี่ตัวเมียกี้ นี่หน้าเหมือนกันเลยกับที่มึงโพสต์อ่ะ <laughs> นี่สวยกว่าอีก ที่บอกว่าสาวเขมรสวยที่สุด <laughs> มึงพูดออกมาได้ไอ้เหี้ย และอีกอย่างหนึ่งนะผู้นำที่มีอำนาจในประเทศนะ เข้าไปรับปฏิญาณตนสาบานตนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงนะในหลวงทุกๆพระองค์เขาไม่ยอมหรอก แม้แต่ถ้ากูตายไปก็กูก็จองล้างจองผลาญมึงอะ เพราะเดี๋ยวมึงจะทำให้ลูกหลานกูเดือดร้อนในอนาคต วิญญาณบรรพบุรุษขอรับรู้ กูเห็นไม่รอดสักรายไอ้ที่ไปปฏิญาณตนสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงจะ ไม่ขายชาติ จะดำรงคงอยู่ด้วยความดีงามประชาธิปไตย โดยมีพระศาสตร์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะซื่อตรงซื่อสัตย์ พอเข้าไปไม่ทันถึงปีเลยแม่งแดกอีกแล้วทรยศอีกแล้วจ้องจะกินอยู่แล้วเป็นไงล่ะ ไม่มีประเทศที่จะอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง กูขอบอกไว้ก่อนผมขอฝากไว้แค่นี้แหละ